สวัสดีค่ะคุณกร์สวัสดีครับคุณกว้างครับวันนี้คุณกร์มีเคสดีๆอะไรมาฝากพวกเรากันบ้างคะวันนี้จะเป็นเคสไตเช่นเดิมครับผมเมื่อต้นเดือนมีนานนครับผมมีลูกค้าผู้หญิงท่านหนึ่งครับโทรมาปรึกษากรครับผมคือเขาบอกว่าเขาดูแลสุขภาพดีมากครับตอนนี้อายุห้าสิบแปดแล้วแต่ว่าสุขภาพอ่ะดีมากไม่เคยมีโรคประจําตัวครับนะฮะแล้วก็ เล่นยูคาร้อนทุกวันนะครับวันละสองสามชั่วโมงครับกินอาหารคลีนครับแล้วก็ทานอะไรที่เป็นทั้งถังนะครับดูแลตับไตทุกวันนะฮะ mm hmm. แต่ว่า mm hmm. อยู่ๆเนี่ยผู้หญิงท่านนี้ครับมีอาการครับคือ mm hmm. เหนื่อยอ่อนเพลียไม่มีแรงครับแล้วก็ป mm hmm. วดบริเวณด้านหลังแล้วก็รู้สึกออกร้อนนิดนึง mm hmm. เขาก็เลยปรึกษากันว่าลักษณะเนี้ยพี่เป็นไตหรือเปล่าเพราะว่าสังเกต าจากที่คุณกรณเนี่ยส่งข้อมูลให้ทุกวันแล้วก็สังเกตตามอาการเนี่ยมันคล้ายๆนะครับแล้วเพราะความชัดเจนเนี่ยกรอนก็เลยแนะนําให้ลูกค้าเนี่ยไปตรวจก่อนครับนะครับครับลูกค้าก็หายไปประมาณสักสิวันครับนะครับประมาณวันที่ยี่สิบเกครับวันที่ยีเดือนสามนะฮะลูกค้าเนี่ยก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งพร้อมกับส่งผลตรวจมาให้กรอนดูครับ อรมปูบแล้วลูกค้าเนี่ยเป็นไปจริงๆครับผมแต่ว่าเป็นระยะที่สองครับนะครับค่าอ่า P G F R ตอนนั้นที่ที่ลูกค้าส่งมาให้ผมดูละครับผมอ่าจะอยู่ที่เจ็ดสิเอ็ดจุดหกเจ็ดครับค่ะครับแล้วก็ค่า C R จะอยู่ที่ศูนย์จุดแปดเก้าครับถือว่าโอเคครับแล้วก็ค่า B U N เรัสิบสี่จดหนึงสี่นะครับแต่ว่าอาการเหนื่อยอ่อนเพลียมีมากๆคือพอคือท่านอ่ะ ดูแลสุขภาพดีมากพอได้กินตัวเองเป็นไตระยะที่สองเนี่ยผม mm hmm. บอกจิตตกครับถึงกับ mm hmm. ทานอาหารไม่ได้แล้วถามว่าทํายังไงมีวิธีเร่งด่วนไหมที่จะช่วยพี่อะดูแลให้ไตไหนดีขึ้นในเดียวที่สุด mm hmm. แล้วผมก็ถามอีกว่าวเราได้ตรวจโรคอื่นด้วยไหมบอกว่าไม่มีครับมีโรคเดียวคือเป็นโรคไตแต่เขาก็บอกเขาหาสาเหตุไม่ได้ว่าอ่าเป็นโรคไตมาจากเรื่องอ่อเรื่องจากอะไรครับรับที่ดูแลตัวเองดี mm hmm. มากนะคบแล้วก็ทาน อาหารเสริมเป็นที่บอกครับนะทีนี้เนี่ยก่อนก็เลยถ้าบอกสูตรเล่งดวนอ่ะก่อนมีให้แนะนําครับก็คือทานยูนิสีเขียวอ่ะสองซองครับนะครับแล้วก็ทานทัดสีเหลืองหนึ่งซองครับลูกค้าไม่ลังเลครับเราไม่ถามต่อครับเพราะว่าด้วยศึกษามาสักระยะหนึ่งแล้วครับผมนะครับก็สั่งแล้วก็ไปทานครับนะครับก็ทานอ่ะยูมิเนี่ยก่อนให้ทานตื่นเช้าตอนท้องว่างๆเลยครับตอนที่ล้างหน้าเป็นคอมเสร็จแล้วก็ทานเลยหนึ่งซองครับ นะฮะแล้วก็ทานฮาร์ตตัวสีเหลืองนะครับตอนช่วงบ่ายโมงหนึ่งซองครับแล้วก็ทานยูมิสีเขียวครับนะฮะช่วง6กบ่าเย็นหนึ่งซองทั้งหมดจะทานสามซองต่อวันนะครับอันนี้คือสูตรเร่งด่วนนะครับที่ก่อนตั้งโปรแกรมให้ลูกค้านะครับทีนี้เนี่ยลูกค้าทานไปสามเดือนครับแล้วก็ไปตรวจครับนะครับปรากฏว่าค่า eGFR หรือค่าการทำงานของไตนะครับเริ่มขึ้นเป็น7 4 1 8ี่จุดนึ นะครับนะครับราคาเคทนินะครับเป็น0.87ครับแต่ว่าค่า BUA เนี่ยขึ้นมานิดนึงเป็น21.3เพราะว่าอ่าลูกค้าเนี่ยยังออกกำลังกายแบบหนักอย้นแล้วก็ยังมีการอ่าทานไข่ขาวเนี่ยมากเกินไปก็เลยสั่งให้ลดนิดนึงนะครับโปรตีนก็เหลือเยอะอย่างเงี้ยครับก็เลยบอกให้ลดนะครับก็คออือถือว่าอ่ามาดีขึ้นนะครับมาดีขึ้นระยะหนึ่ง เราท่านเนี่ยก็คือยังมีอาการปวดหลังอยู่นิดหน่อยก็เลยผม,มบอกว่าโยคะเนี่ยให้เบาลงหน่อยให้เล่นโยคะร้อนเบาๆอะไรครับไม่ต้องเอ็นหลังมากไม่ต้องทําอะไรบ้างอย่างเงี้ยครับเพราะว่าอาจจะสะเทือนอบริเวณที่ไตนะครับก็เลยท่านก็เลยเบาลงนะครับทีนี้เนี่ยก็ทางทอีกครับทานไปต่อมันเดิมเข้าเสตเดิมครับ,รรบยูมีสองฮัทหนึ่งเหมือนเดิมครับจนวันที่สามสิเอ็ดเดือนเจ็ดครับท่านก็ไปตรวจอีกทีหนึ่งนะครับผมนะคะค่าเอีอารคือค่าการทำาของไตอ่ะ เพิ่มขึ้นมา75.77ครับ,รบเป็น75.77แล้วก็ค่า CR หรือค่าเคทีเนี่ยขึ้นามาเป็น0.85ก็ถือว่ายังดีอยู่แต่ค่า BU N นะครับค่าบเนี่ะลดลงเป็น19.9ครับผมอืบเพราะว่าลดโปรตีนโนมาครับทีนี้เนี่ยอาการเหนือ่อยอ่อนเพียเหลือนิดเดียวครับแล้วก็อาการปวดบริเวณหลังเนี่ยรู้สึกแปบ๊แปบๆนิดนึงท่านบอกแบบนี้ครับ าก็เลยทานต่อไปอีกครับจนกระทั่งถึงล่าสุดครับวันที่ห้าเดือนสิบเอ็ดที่ผ่านมานะครับก<ฆ>็ไปตรวจล่าสุดคือตัวจถี่มากคือแบบกลัวตกใจในแบบนี้ครับก็เลย <Okay. S 1> เครียดคือท่านบอกว่าท่านรู้สึกปวดหัวด้วยเพราะว่าเครียดรู้เลยว่าเครียดมากเลยครับก็เลยแต่จสิใจพอทานเสร็จวันที่ห้าเดือนสิเอ็ดนี่ยก็ไปตรวจอีกครั้งหนึ่งผลล่าสุดก็คือส่งกรอนให้กรอนดูนะครับนะครับถ้า eGFR ค่าการทำงานของไตเนี่ยครับเพิ่มขึ้นเป็นแปดสิบเก้าุดห้าเก้าค่ะผม ราคาเคซีนีเนี่ยศูนย์จุดเจ็ดสี่ครับราคาบีอเอ็นอ่ะสิบสิบเก้าจุดแปดใช่ครับผมแล้วตอนนี้อาการเหนื่อยอ่อนเพียปวดหลังอ่ะไม่มีแล้วไม่แป๊บแล้วครับรู้สึกเล่นโยคะได้อย่างแบบสบายครับแล้วก็แล้วก็ตอนนี้ก็เปลี่ยนใจไม่ไม่เล่นโยคะแล้วครับคือจะเป็นการเดินเบาๆก่อนตอนนี้ครับนะครับแล้วท่านก็จะทานเซตเนี้ยแบบเนี้ยครับบำรุงต่อไปเรื่อย แล้วก็<ม>อาหารเสริมตัวอื่นตัดทิ้งเลยครับไม่เชืออ่ออาหารเสริมใดๆแล้วต่อไปนี้ขอทานยังมีกำหารตลอดไปครับผมบออโอ้โนะคะก็เป็นเคสดีๆอีกหนึ่งเคสเลยนะคะต้องขอขอบคุณเคสนี้มากเลยค่ะคุณกรณ์ขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับกดติดตามและกดกระดิ่งเลยค่ะ Please subscribe to see new video